น้ำกับดูนกเขากกไข่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวพ่อหรือตัวแม่นะครับ อ๋อตาแป๊วแล้ว ตกลงว่า มันก็อยู่ที่นี่แล้วกัน ตัวเมียกกไข่หรือเปล่าไม่รู้ กุ๊กกู้กุ๊กกู้ ใกล้1 ทุ่มแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ กกไข่จริงๆแต่ ตัวแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ มีฟอง ตอนนี้พ่อแม่เขาไม่อยู่นะครับ และแล้วครับลูกนกก็มาเกิดกันได้2ตัว หลังจากที่เรากลับมาที่บ้านนี้1 สัปดาห์ครับ พ่อแม่ก็คงไปหาอาหาร โอ้แต่ตรงนี้ก็เริ่ม แล้วครับอันนี้มา คบกันเกือบทั้งครอบครัวนะครับนี่ลูก2ตัวขวานี่ไม่รู้ว่าพ่อหรือแม่นะครับ มา3ตัวเลย